นิยายรักเรื่องซาตานซ่อนรักโดย Anutta ตอนที่ 27 ปัญญพรทรุดลง เมื่อข่าวบอกชื่อทหารที่เสียชีวิตระหว่างการค้นหา และมีการยิงปะทะกัน ไม่มีรายชื่อของวีรดล ปัญญพรโล่งอกแต่ทรุดลงกับพื้นเพราะความกดดัน แวบหนึ่งเธอคิดว่าได้สูญเสียเขาไปเสียแล้ว ในขณะที่เธอสะอื้นไห้ ก็มีมือมือหนึ่งมาแตะไหล่ของเธอ เธอลืมตาขึ้น เงยหน้ามอง ปิยรัตน์ มารดาของเธอเอง เพราะท่านทราบข่าวว่าปัญญพรเอาแต่รอฟังข่าว แทบไม่ยอมกินไม่ยอมนอน แม่คะ ปัญญพรลุกขึ้นกอดมารดาขณะที่ออนอนนาและรพีพัฒน์ก็ยืนอยู่ใกล้ๆคอยให้กำลังใจ เพราะทุกคนต่างก็รอฟังข่าวช่วงเวลานั้นเช่นกัน ปิยรัตน์จึงอยู่คอยดูแลปัญญพร เสาร์อาทิตย์ก็อยู่กับออนอนนาเกือบเดือนที่สอง เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังข้ามหัวของเธอ มีตราของกองทัพข้ามศีรษะผ่านเธอไป ในขณะที่เธอกำลังจะเข้าในที่เรียน เธอถอนหายใจคิดถึงคนไกลที่ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงแล้วตอนนี้ ปลายนิ้วเรียวยังคงแอบซับน้ำตาขณะที่ออนอนนาแตะไหล่เพื่อน ที่ยังคงรอข่าวอย่างใจจดใจจ่อ การรอคอยมันช่างแสนทรมาน ทั้งคู่เข้าไปเรียนแม้ว่าจิตใจจะยังห่อเหี่ยว แต่ชีวิตก็ยังต้องดิ้นรนและต้องสู้ต่อไป เลิกเรียน เทพมารอรับอย่างเช่นทุกอาทิตย์ แต่อาทิตย์นี้เทพมีท่าทีตื่นเต้น ก่อนจะชี้ไปทางรถ BMW สีดำ ซึ่งมีคนตัวสูงผอมยืนอยู่ตรงนั้น เธอหันไปมองตามที่เทพชี้ เธอเห็นเขา วีรดล เขายืนอยู่ตรงนั้นเอง ชุดทหารของเขาดูมอซอ ตัวของเขาผ่ายผอมลง แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปเลยก็คือรอยยิ้ม เธอจำเขาได้ทันที เขาอ้าแขน เดินมาทางเธอช้าๆ ขณะที่เธอยกมือขึ้นปิดปาก ออนอนนายิ้มหันไปมองสบตากับเทพ แล้วยิ้มให้กันอย่างโล่งอก ปัญญพรวิ่งเข้าไปหาเขา กระโดดโผเข้ากอดเต็มอ้อมแขน เขากอดรัดเธอแน่น ฝุ่นจางๆจากเสื้อผ้าของเขาทำให้เขาต้องรีบวางเธอลง แต่เขายังกดจมูกโด่งที่แก้มนุ่มด้วยความคิดถึง น้ำตาหญิงสาวอาบแก้ม เขาบรรจงเช็ดมันออก ขอโทษที่มาช้า เธอส่ายหน้ารีบกอดเขาอีกหน เพราะกลัวว่าจะไม่ได้กอดเขา กลัวว่าทั้งหมดที่เธอเห็นจะเป็นเพียงแค่ความฝัน สงสัยเราต้องกลับกันแค่สองคน ออนอนนาบอกเทพ ส่วนเทพนั้นแค่ยิ้ม รีบประจำที่คนขับทันที ออนอนนาเดินไปหาเพื่อนเอ่ยทักทายวีรดลเล็กน้อย ก่อนที่จะขอตัวกลับ ปัญญพรทำหน้าที่ขับรถพาวีรดลกลับบ้าน กลับไปที่โรงแรม เขาหลับตลอดทางด้วยความเหนื่อยอ่อน แต่ยังสะดุ้งตื่นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงแตรรถ หรือตอนที่ปัญญพรแตะมือลงบนแก้มของเขา เขาจับมือเธอมาจูบด้วยความคิดถึง ทุกคนในโรงแรม ต่างดีอกดีใจที่ได้ข่าวว่าบอสหนุ่มกลับมาอย่างปลอดภัย แม้ว่าเขาจะผอมซูบซีดไปหน่อย ปัญญพรรีบสั่งอาหารชุดใหญ่มาให้เขาและเขาก็กอดเธอหลับไป ปัญญพรค่อยๆลงจากเตียงเพราะมีงานใหญ่ที่ตึกจัดเลี้ยง เธออยู่ช่วยงานจนเกือบ5 ทุ่มขณะที่วีรดลสะดุ้งตื่นแล้วผวา เมื่อไม่มีคนตัวเล็กในอ้อมกอด เขาโทรศัพท์หาเธอเมื่อเธอกดรับสาย เขาก็บอกให้เธอกลับมา เมื่อเธอรั้นจะทำงานต่อให้เสร็จ คนตัวโตจึงตามมารับคนตัวเล็กถึงที่ ทั้งที่เขายังสวมเสื้อยืดกับบ็อกเซอร์ โดยสวมชุดคลุมทับ เธอขมวดคิ้วไม่ค่อยพอใจเขานักขณะที่เขาดึงมือเธอกลับ และเมื่อเธอขืนมือ คนตัวเล็กจึงปลิวขึ้นพาดบ่าของเขาแทน เธอดิ้นคลุกคลัก อายสายตาฝ่ายจัดเลี้ยงที่หัวเราะกันคิกคัก ปัญญพรอายจนแก้มแดงแล้วเขาก็ไม่ยอมปล่อยโดยดี แถมยังขำที่เธอหน้าหงิกใส่เขา เมื่อเขาปล่อยเธอลง เธอก็คว้าชุดคลุมได้ก็รีบเข้าห้องน้ำไปเลย เขาถอนหายใจมีความสุขที่ได้กลับมาเห็นเธองอนเขา เธอคงไม่รู้หรอกว่า เขาแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับ ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดระแวง นอนกลางดินกินกลางทราย มีอะไรกินกันตายก็ต้องลืมตาม แล้วก็ต้องคอยลืมตามองไปรอบๆ เพราะยังประมาทไม่ได้ กว่าทุกอย่างจะผ่านไป กว่าที่ทุกอย่างจะสิ้นสุดลง กว่าจะนำร่างของเพื่อนออกมาจากป่า ธงชาติคลุมหน้าอย่างมีเกียรติ เขาก็แทบจะตายตามไป แต่เขาอยากจะพบหน้าคนตัวเล็กอีกสักหน อีกอย่างเขาสัญญากับเธอว่าเขาจะกลับมา เธอออกมาจากห้องน้ำพอดี ท่าทางยังคงงอนเขา เขายังคงนอนรออย่างใจเย็น คนตัวเล็กทาครีมแล้วก้าวขึ้นเตียง ยังงอนไม่ยอมพูดกับเขา แต่ยังยอมให้เขากอด เขากดจมูกลงฝังที่คอของเธอ ซึมซับกลิ่นกายหอมกรุ่นเกือบ2 เดือนที่เขาคิดถึงเธอ เฝ้าฝันหาร่างบางนุ่มนิ่มแล้วเขาก็ได้กลับมากอดเธออีกครั้ง เธอหันหน้าเข้าหาเขา ซุกใบหน้ากับอกหนาของเขาแม้มันจะซูบซีดลงมาก ผมคิดถึงคุณ จมูกโด่งหอมแก้มนวล เธอยิ้มจูบปลายคางสากๆแล้วบอก ราตรีสวัสดิ์นะคนตัวโต เขายิ้มออกมากอดเธอแนบแน่นแนบอก เสียงกอกแกกยามใกล้รุ่ง วีรดลผวาเฮือก มือควานหาปืนใต้หมอนจนเขาตาสว่าง เห็นร่างบางในชุดสูทออกมาจากห้องน้ำ เขาไม่เจอปืนใต้หมอนหรอก แต่ถอนหายใจอย่างโล่งอก เขาไม่ได้ฝันไป ปัญญพรลูบไล้ครีมทาผิวที่น่องเรียวก่อนจะเดินมาหยิบโทรศัพท์มือถือที่หัวเตียง และพบว่าวีรดลมองเธออยู่ อรุณสวัสดิ์คนตัวเล็ก เธอยิ้ม อรุณสวัสดิ์คนตัวโต นอนต่อสิคะ ฉันจะไปดูแลกุหลาบสักหน่อย เขาพยักหน้า แต่ยังดึงร่างอ่อนแอนมาฝังจูบที่แก้มนวล ปลุกผมด้วยนะตอน8 โมง เธอยิ้มรับ เขายังคงมองตามเงาร่างของเธอ เธอทำงานอย่างมีความสุขมากขึ้นเมื่อคนตัวโตเริ่มลงมาทำงานได้ เขาเรียนรู้งานต่อไปเมื่อเชอรี่ดีใจที่ได้พบเขาและรายงานสถานการณ์ที่ผ่านมาให้เขาฟัง ก่อนที่สายตาของเขาจะเห็นปัญญพรผ่านกล้องวงจรปิด เธออยู่ที่คาราโอเกะกับเด็กบาร์คนนั้น คนที่เคยส่งยิ้มหวานๆให้เธอ เขาออกอาการหึงนิดๆ เดินตามคนตัวเล็กขึ้นไปดูสถานการณ์ เธอไขว่ห้างนั่งอยู่ที่บาร์โดยมีบาร์เทนเดอร์รุ่นเด็กคอยมองเธอ แถมยังส่งรอยยิ้มหวานๆให้ แต่เมื่อเห็นว่าใครเดินมาทางนี้ก็รีบยกมือไหว้พัลวัน บาร์เทนเดอร์เตรียมน้ำเมื่อเขาลงนั่งที่เก้าอี้นุ่มข้างๆเธอ เธอยิ้มนิดๆให้เขาแต่ยังหันไปสนใจกับเมนูในออเดอร์ของบาร์เทนเดอร์แทน ทำงานอย่างตั้งใจแต่มือร้อนหนาของเขากลับลูบไล้อยู่ที่เรียวขาของเธออย่างจาบจ้วง เธอถอนหายใจจ้องเขาท่าทางเอาเรื่อง คุณรู้ไหมคะ นอกจากคุณกับฉันก็ยังมีเชอรี่อีกคนที่เปิดกล้องวงจรได้ เขาเลิกคิ้วพยักหน้าแล้วบอก งั้นออกกฎใหม่ให้มีแค่คุณกับผมที่เปิดกล้องดูได้ เธอเอียงคอและเม้มปาก แล้วถ้าคุณกับฉันไม่อยู่ล่ะคะ เขายิ้มซื่อๆ ไม่มีวันนั้น คุณคิดมากไปเอง เธออ้าปากค้างมุ่นหัวคิ้วขณะที่จิกปลายนิ้วเพื่อหยิกหลังมือ ที่มันเริ่มไต่ขึ้นสูงมากกว่าเดิม ให้ตายเถอะคุณดล ถ้าคุณยังไม่เลิกทำนิ่งนี้ฉันจะโกรธแล้วนะ เขาเลิกคิ้วทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ ผมทำอะไรที่ไหน เธอจึงลุกขึ้นยืนเมื่อหมดความอดทน แม่บ้านเดินออกมาจากการทำความสะอาดห้องน้ำพอดี เธอจึงเดินเข้าไปตรวจตราความเรียบร้อย ขณะที่เขาเดินตามไปติดๆแล้วทำบางอย่างกับเธอด้วยความชำนาญของเขา เขาดันเธอจนติดอ่างล้างหน้าขณะที่เขากอดเธออยู่ด้านหลัง แล้วล้วงใต้กระโปรงของเธอ เธอยกมือปิดปากครางกระเซาที่เขาจูบซุกใส่ซอกคอหอมกรุ่น ขบเม้มติ่งหูของเธอ ในที่สุดเธอก็ขึ้นสวรรค์ผ่านการล้วงที่วิสาสะที่สุดในชีวิตของเธอ เขายิ้มอย่างมีชัย แม้ว่าเขาจะแข็งแทบระเบิดแต่ดีใจที่เอาคืนเธอได้ เขายกขาเธอขึ้นทีละข้างเพื่อเอารางวัลมาเก็บใส่กระเป๋าสูทของเขา ผ้าชิ้นเล็กๆเนื้อนุ่มนิ่มที่เธอได้แต่มองตามเขาตาค้าง เขาหัวเราะเดินหนีไปเสียดื้อๆปล่อยให้เธอแทบทำอะไรไม่ถูกเพราะรู้สึกว่างโหวงพิกล จบแล้วนะคะ ซาตานซ่อนรัก ตอนที่ 27 ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ